บุโรพุทโธได้รับการออกแบบเพื่อให้สื่อถึงมณฑลหรือการจำลองจักรวาลตามความเชื่อของศาสนาพุทธนิกายมหายาน นอกจากนี้ยังเป็นการจำลองระบบภูมิสามผ่านชุดฐานในแต่ละชั้น เริ่มจากกามภูมิตรงกับฐานชั้นล่างสุดในผังสี่เหลี่ยม เปรียบได้กับส่วนด้านล่างสุดของจักรวาลหมายถึงโลกหรือดินแดนที่ยังอยู่ในสังสารวัฏอันเป็นภูมิของคนที่ยังมัวเมาในกิเลส รูปภูมิตรงกับฐานชุดสี่เหลี่ยมเพิ่มมุมและทางเดินประทักษิณซึ่งอยู่ถัดขึ้นมา เนื่องจากในทางประติมานวิทยาอธิบายว่าการมีมุมเทียบเท่ากับการมีรูป ด้วยเหตุนี้จึงเลือกให้ฐานสี่เหลี่ยมเพิ่มมุมเป็นสัญลักษณ์ที่หมายถึงโลกหรือดินแดนบริสุทธิ์ซึ่งมนุษย์สามารถเอาชนะกิเลสตัณหาได้แต่ยังคงมีรูปอยู่ อรูปภูมิตรงกับฐานชั้นกลมด้านบนสุดมีลักษณะฐานเขียงที่ไม่มีภาพสลักใดๆเป็นที่รองรับพระสถูปโปร่งจำนวนมาก ภายในประดิษฐานพระธยานิพุทธไวโรจนะแสดงปางปฐมเทศนา ในทางประติมานวิทยาอธิบายว่าวงกลมที่ไม่มีมุมเท่ากับการไม่มีรูปหมายถึงภาวะสูงสุดของการหลุดพ้นไปสู่ความเป็นอรูปภูมิหรือการไม่มีรูปใดๆอีกต่อไป